เฮียนมกล่องเท่าไหร่
20 บาท
นี่
เดี๋ยว ลืมหยิบนมอ่ะ
เออเมื่อกี้เฮียทอนให้ผมเกินใบหนึ่งครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผม เปลี่ยนกล่องใหม่ให้นะกล่องนี้ หมดอายุแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับเฮียนี่ช่างเป็นคนซื่อสัตย์จริงๆเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกผิดไปหมดแล้ว งั้นผมขอแบงค์ร้อยเมื่อกี้คืนหน่อยครับมันเป็นแบงค์ปลอม แบงค์ปลอมครับ นี่ครับแบงค์จริง
เดี๋ยว งั้นผมขอแบงค์20เมื่อกี้คืนด้วยอันนั้นมันแบงค์ปลอม อันนี้ต่างหากแบงค์จริง
โอ้ เฮียนี่ช่างเป็นคนใจดีจริงๆเลยนะครับ งั้นมือถือเครื่องนี้ ผมคืนให้เฮียครับ
นี่คุณหยิบไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มือไวจริงๆนะคุณเนี่ย ก็ได้ งั้นผมก็มีของที่จะคืนให้คุณ อันนี้กระเป๋าตังค์เอาคืนไป
โหเฮียนี่มือไวกว่าผมอีกนะครับเนี่ย ได้โอเค งั้นเฮียก็ไปรับตัวลูกสาวเฮียได้เลยที่บ้านร้างท้ายหมู่บ้าน
ฮะ นี่จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยถึงทำเรื่องแบบนี้ได้ลงคอ ก็ได้ กล้าทำกันแบบนี้เลยก็อย่าหาว่าผมใจร้ายแล้วกัน พัด ออกมานี่ กลับบ้านไปกับพวงเธอได้ละ
อ้าวที่รัก นี่ พวกคุณ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะที่รัก คือฉันกับพี่ชายแค่มาซื้อของเฉยๆอะถ้าไม่เชื่อก็ลองถามพี่ชายฉันดูสิ พี่นิว พี่นิว พวกเราแค่มาซื้อของใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะทีเนี้ยพี่เชื่อฉันหรือยัง
อ๋อ เฮ้ย เออ เออจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับเออไม่มีอะไรหรอกเออจริงๆแล้วลูกสาวเฮียเขาเรียนพิเศษอยู่ท้ายโรงเรียนกับครูน่ะ <laughs> ที่พักที่บ้านพักครูนะครับเออ ไม่ เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วเฮียก็ไปรับได้เลยนะ
โอ้ย เฮียก็ตกใจหมดเลยครับ <laughs> ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วเนาะงั้นผมก็ ไม่ปิดบังคุณแล้วล่ะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่เจ้าของร้านร้านนี้หรอก เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
เป็นฝีเลยครับ
ผมคือประธานบริษัทปลอมตัวมา
เฮ้ย 我们不一样，每个人有主人有金鱼。
จะกินจิ้งหรีด